สอนปัญญาขับจักรยานเหรอ
ไม่ได้สอนแล้ว
ฮะ มาเอาของตัวเองแล้วเหรออ่ะคนละคันกันไป ไม่ไม่อันนี้มันต้องหั่นลูก เดี๋ยว ปล่อยก่อน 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 อย่าเอาปล่อยก่อนเถอะ เอาไป ไป เอาไป ไป ไปซิ่งกันไป เอาปกป้องหอยสิหอยพี่ปัญญาสิ แม่อมแล้ว
หนูเคยกินที่ปากแม่แม่อย่าลืม
อ๋อ
แม่ไม่ได้ดูโคล่าเลย ไม่ใช่แบบนี้ หนูจะดูดโคล่า อืมโคล่าเลย
ไป ถีบแล้วยกขาขึ้นนะ เออ โอ้ เก่งไหมเก่ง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  โอ้ ผิวมากเลย เก่ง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  ต้องเก่งจังเลยไหม
ช่วยอมหน่อย
จ๋า
ช่วยอมหน่อยมันจะละลาย
แม่ไม่ชอบกิน ให้บ้องกินหน่อย แลบลิ้นแผลบๆเลยนะ น้องก็ไม่ชอบกิน นะ อืม อืม การจะยกขาขึ้น
สุดหล่อโอ้ยสุดหล่อแล้วเลยรถใหม่เว้ยสุดหล่อเฮ้ยโอ้โหแว้นจังเลย นี่ โอ้โห เอาของพี่ขาวเหรอ โอ้โห ได้รถใหม่เว้ย
รถเก่า ของหนูรถเก่า
นี่โอ้โห
เขาบอกว่ารถใหม่ของหนูรถเก่า
ขับ
พ่อจะซื้อให้ตั้งนานแล้วนะ
ขับเก่งอยู่นะ ดูดิชนชน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เบรกเลยอ่ะโอ้โห
ชนชน
เบรกหน่อยสิเบรกหน่อยสิ พ่อซื้อให้ตั้งนานแล้วเนี่ยเอาไปไปไปดูนี่
เฮ้ยชนนะ
โอ้โห
เก่งอยู่นะ
รถจากแรงอย่างนี้โอ้โห ยอดถนนล่ะ โอ้ย แล้วกดเลยแล้วกดเลย อืม วาย วายเสียวเปล่าเสียวเปล่าเสียวไหม